ช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า ผมให้หัวข้อว่าจงเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะอ่านในบทนี้นะครับแล้วก็สังเกตดูว่ามีข้อคิดอะไรแล้วเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามชีวิตดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทาง อ่านไม่ใช่เพื่อให้ได้ความรู้ แต่อ่านเพื่อให้ได้ความคิด และความคิดนั้นจะต้องเป็นความคิดที่นำไปสู่การลงมือทำพระธรรมของพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไม่ได้ถ้าพระคำของพระเจ้านั้น เป็นเพียงแค่พระคำประดับความรู้ เห็นไหมครับพระธรรมของพระเจ้าจะไม่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเลยถ้าเราไม่ เอาไปประพฤติปฏิบัติตาม ถ้ามันเป็นแค่มันเป็นแค่พระคำที่ประดับความรู้เรารู้พระคำข้อนู้นข้อนู้นข้อนี้แต่ไม่ได้เอาไปทำรู้นิดหน่อยเอาไปทำดีกว่ารู้มากแต่ไม่ได้ทำเลย เห็นไหมครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับวันนี้ผมให้หัวข้อก็คือจงเลือกสิ่งที่ดีกว่าพี่น้องลองสังเกตดูนะว่าในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยมี คำนี้หรือมีแบบอย่างที่อยู่ใน ซามูเอล ขออภัยในซาอูลหรือไม่อย่างไรนะพี่น้องครับผมก็อ่านแล้วพบว่าแท้จริงแล้วซาอูลไม่ได้เลือกสิ่งที่ที่ดีกว่าแต่พระธรรมของพระเจ้านะผู้เผยพระวจนะซามูเอลเนี่ยได้บอกว่า สิ่งที่ จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับเป็นการรบ ซาอูลนะนำกองทัพอิสราเอลเนี่ยรบกับอามาเลกแต่ว่าไม่ได้ จัดการกับ กษัตริย์ของอามาเลกนะครับซาซามูเอล ก็ทูลซาอูลว่า พระยาเวห์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเจิมท่าน เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลประชากรของพระองค์เพราะฉะนั้นบัดนี้จงฟังเสียงพระดำรัสของพระยาเวห์พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าเราจะลงโทษอามาเลกที่สกัดทางอิสราเอลเมื่อเขาออกจากอียิปต์บัดนี้จงไปโจมตีอามาเลกและทำลายทุกอย่างที่เขามีทั้งหมดอย่าประนีขออภัยอย่าประนี เขาเลย ขออภัยอย่าปราณีเขาเลย จงฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ทั้งโคแกะอูฐและลาดังนั้น ซาอูล จึงทรงเกณฑ์ประชาชนและตรวจพลที่ตำบล เทลาอิมได้ทหารราบสองแสนคนและคนเผ่ายูดาห์หนึ่งหมื่นคน ซาอูลก็ทรงยกกองทัพมายังเมือง อามาเลกและตั้งซุ่มอยู่ในหุบเขาและซาอูลตรัสแก่คนเคไนว่าไปเถอะจงแยกไปเสียออกไปจากคนอามาเลกเกรงว่าเราจะทำลายพวกท่าน ไปพร้อมกับเขาเพราะท่านได้แสดงความเมตตาต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดเมื่อพวกเขาขึ้นมาจากอียิปต์ดังนั้นคนเคไนก็แยกออกไปจากคนอามาเลกและซาอูลก็ทรงทำให้คนอามาเลกพ่ายแพ้ตั้งแต่เมืองฮาวิลลาไปจนถึงซูซึ่งอยู่ทางตะวันออกของอียิปต์ทรงจับ อากักพระราชาของอามาเลกของคนอามาเลกได้ทั้งเป็นและฆ่าฟันประชาชนทั้งหมดด้วยดาบ ด้วยคมดาบแต่ซาอูลและพวกทหารไว้ชีวิตอากักและส่วนที่ดีที่สุด มีฝูง แกะกับฝูงโคและสัตว์อ้วนพี กับลูกแกะและไม่ยอมทำลายสิ่งดีๆทั้งหมด อย่างสิ้นเชิงทุกสิ่งที่พวกเขาดูถูกและเห็นว่าไร้ค่าพวกเขาก็ทำลายเสียสิ้นพี่น้องครับ นี่ก็คือ การไม่ทำในสิ่งที่ดีกว่าก็คือแทนที่จะเชื่อฟัง แล้วก็ทำตาม คำสั่งของพระเจ้าทั้งหมดแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะอันนี้ก็ เรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อจนถึงข้อที่สามสิบห้าเลยนะครับ นะซาอูลถูกถอดจากการเป็นกษัตริย์เนาะ แล้วพระชนะของพระยาเวมายังซามูเอลว่าเราเสียใจแล้วที่เราได้ตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เพราะเขาได้หันจากการตามเราและไม่ได้ทำตาม บัญชาของเราและซามูเอลก็โกรธจึง ร้องทูลต่อพระยาเวตลอดคืนและซามูเอลลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เพื่อไปเฝ้าซาอูลในตอนเช้านั้นและมีคนเรียนซามูเอลว่า ซาอูลเสด็จมาที่ภูเขาคาเมลและนี่แน่ทรงมาสร้างอนุสาวรีย์ของพระองค์แล้วก็หันกลับและผ่านลงไปเรื่อยจนถึงกินกาล และซามูเอลก็มาหาซาอูลและซาอูลตรัสกับท่านว่าขอพระยาเวทรงอวยพรท่านเถิดข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวแล้วและซามูเอลทูลว่าถ้าอย่างนั้นเสียงแกะนี้ ที่ร้องเข้าหูข้าพเจ้ากับเสียงวัวที่ข้าพเจ้าได้ยินหมายความว่าอะไร ซาอูลทรงตอบว่าพวกเขา นำมาจากคนอามาเลกคือพวกทหารได้ไว้ชีวิตและแกะและโคที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวพระเจ้าของท่าน นอกจากนั้นพวกเราได้ทำลายเสียสิ้น แล้วซามูเอลจึงทูลซาอูลว่าพอทีข้าพเจ้าจะเรียนท่านว่าพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอย่างไรเมื่อคืนนี้และซาอูลก็เรียนท่านว่าจงกล่าวเถิด และซามูเอลทูลว่า แม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่านท่านไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของบรรดาเผ่าอิสราเอลหรือ พระยาเวห์ทรงเจิมท่านไว้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลและพระยาเวห์ทรงใช้ให้ท่านออกไปประกอบกิจตรัสว่าจงไปจงทำลายคนอมาเลกพวกคนบาปให้หมดสิ้นและต่อสู้กับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะหมดสิ้นไป ทำไมท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แต่ไปฉกชิงของริบต่างๆและทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตร พระยาเวห์และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่าข้าพเจ้าได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แล้วข้าพเจ้าได้ไปปร ได้ไปประกอบกิจตามที่พระยาเวห์ทรงใช้ข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าได้คุมตัวอากักพระราชาแห่งคนอามาเลกมาและข้าพเจ้าก็ได้ทำลายคนอามาเลกหมดสิ้น แต่พวกทหารได้เก็บของริบแกะและโคที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นเพื่อนำมาเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่เมืองกินการและซามูเอลทูลว่าพระยาเวห์พอพระทัยในเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชามาก เท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือ ดูเถิด ที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดา แกะผู้พี่น้องครับนี่คือพระคัมภีร์พูดเป็นครั้งแรกว่าการเชื่อฟังนั้นดีกว่าเครื่องบูชาทั้งหลาย นะครับข้อที่ยี่สิบสามเพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤทธิ์ถือยามและความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไว้ ไหว้รูปเคารพเพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์ และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วเพราะข้าพเจ้าฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระยาเวห์และถ้อยคำของท่านเพราะข้าพเจ้ากลัวพวกทหารและฟังเสียงของพวกเขาเพราะฉะนั้นขอท่านโปรดอภัยบาปของข้าพเจ้าและกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์และซามูเอลทูลซาอูลว่าข้าพเจ้าจะไม่กลับไปกับท่านเพราะท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์และพระวจนะ ขออภัยและพระยาเวห์ทรงถอดท่านจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล พอซามูเอลหันมาไป ขออภัยครับ พอซามูเอลหันจะไปซาอูลก็ยึดชายเสื้อของท่านไว้และเสื้อนั้นก็ขาด และซามูเอลทูลท่านว่าในวันนี้พระยาเวห์ได้ทรงฉีกราชอาณาจักรอิสราเอลเสียจากท่านแล้ว และทรงมอบให้แก่ผู้อื่นที่ดีกว่าท่าน ยิ่งกว่านั้นองค์พระสิริแห่งอิสราเอลจะไม่ทรงมุสาหรือเปลี่ยนพระทัยเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนใจ ส่วนซาอูลตรัสว่าข้าพเจ้าทำบาปแล้วแต่ตอนนี้ขอท่านได้โปรดให้เกียรติแก่ข้าพเจ้าต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชน ของข้าพเจ้าและคนอิสราเอลขอกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซามูเอลจึงกลับ ตามซาอูลไปและซาอูลก็นมัสการพระยาเวห์แล้วซามูเอลกล่าวว่าพวกท่านจงนำอากากกษัตริย์ของคนอามาเลกมาให้ข้าพเจ้าและอากากก็เข้ามาหาท่านอย่างสงบอากากกล่าวว่าความขมขื่นแห่งความตายก็ผ่านพ้น ไปแน่แล้ว ซามูเอลกล่าวว่าดาบของท่านได้ทำให้พวกผู้หญิงไร้บุตรฉันใด มารดาของท่านจะไร้บุตรในหมู่พวกผู้หญิงฉันนั้นและซามูเอลก็ฟันอากากเสียเป็นท่อนๆเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่กินการซามูเอลก็ไปรามาและซาอูลก็เสด็จขึ้นไปยังวังของพระองค์ที่กีเบอาแห่งซาอูล และซามูเอลไม่มาพบซาอูลอีกจนวันสิ้นชีพ แต่ซามูเอลโศกเศร้า เพราะซาอูล และพระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลนะครับนี่คือเรื่องราวในพระธรรมบทนี้นะที่ทำให้เราได้เห็นว่า เรื่องราวต่างๆนั้น สิ่งที่ ซาอูลได้ตัดสินใจนั้นเป็น ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ก็คือว่าพระเจ้าสั่งให้ ซาอูลเนี่ยทำลายอามาเลก ให้สิ้นซากไม่เหลือแม้แต่ สัตว์หรือคนนะไม่ไม่ว่าคนคนใดแต่ว่า ซาอูลได้ พอเห็นโคเห็นแพะแกะที่ อ้วนพีแล้วก็อยากได้ก็เก็บไว้ และพอจับได้ว่าทำไมไม่ทำลายให้สิ้นซากเขาก็บอกว่า เฉยๆไปว่า ก็จะเอามาเป็นเครื่องบูชาถวายกับพระเจ้านะเห็นว่ามัน เ, เป็นประโยชน์นะแล้วทำไมไม่ทำลายอากากษัตริย์ของ อามาเลกให้สิ้นซากไปเลยนะพี่น้องครับหลายอย่างที่ซาอูลได้ทำไปนั้นเป็นการ ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้เชื่อฟัง นะในเรื่องนี้พี่น้องครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราไม่ได้มันเชื่อมโยงกันได้ยังไงนะ ในเวลานี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาเดิมที่พระเจ้าทรง ทำตามบทบัญญัติ ทั้งหลายหรือแม้กระทั่งการ ทำลาย ชนชาติที่เป็นบาปเพราะว่าอามาเลกเนี่ยเป็นชาติแรกเลยที่ต่อต้านชนชาติอิสราเอลไม่ให้เดินทางมาที่ มาที่แผ่นดินคานาอัน นะถ้าเราเอามาเปรียบเทียบในเวลานี้ในพันธสัญญาใหม่เราไม่ต้องไปต่อสู้ไปทำลายใครต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ที่เราจะต้องต่อสู้แล้วก็เป็นศัตรูของเราตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามาเชื่อในพระเยซูนั่นคือซาตานวิญญาณชั่วมันขัดขวางเรามันต่อต้านเรามันคือเนื้อหนังของเรา มันคือตัวตนอัตตาของเราที่เราจะต้องจัดการแล้วก็ทำลายในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า ใครที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าจะต้องทำลายตัวเองจะต้องตรึงตัวเองจะต้องปฏิเสธตัวเองจะต้องเอาชนะตัวเองแล้วถึงจะตามพระองค์ได้ที่จะเชื่อฟังพระองค์ได้ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้จัดการทำลายตัวของเราอย่างสิ้นซากนะพี่น้องครับถามพี่น้องว่าเรา ที่เป็น คนใหม่ในพระเยซูคือการตายจากชีวิตเก่านั้นชีวิตเก่าที่จะต้องตายไปนั้นนะชีวิตเก่าที่ดีๆเอาเป็นคนนิสัยดีเป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกความเมตตากรุณาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือความดีเหล่านี้เรามันจะต้องตายไปด้วยไหมหรือว่าเอาความดีเอาคุณสมบัติดีๆของเราไว้ยังมีอยู่ เอาเฉพาะไอ้ที่มันไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีนิสัยที่พูดไม่ดีที่แย่ๆที่ไม่ดีนั่นน่ะจัดการไปแต่ที่ดีๆเก็บไว้ หรือว่าต้องตายทั้งหมดเลยดีไม่ดีที่เป็นตัวตนของเราต้องตายทั้งหมดต้องตรึงที่กางเขนต้องไม่มีเหลือเลย แบบไหน นะครับหลายคนบอกว่าโอ้มีนิสัยดีๆก็เก็บไว้แหละเอาไว้ใช้งานนะมีความสามารถดีๆพูดเก่งก็เก็บไว้แบบเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือก็ตอนนี้เก็บไว้เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าเพื่อจะถวายให้กับพระเจ้า นะก็ไม่ต่างจากซาอูลที่บอกว่าอ๋อก็เห็นแกะดีเห็นโคตัวอ้วนผีก็เลยเก็บไว้นะ แทนที่ ในแรงจูงใจจริงๆแล้วซาอูลไม่ได้เอามาเพื่อที่จะถวายบูชาแด่พระเจ้าแต่อยากได้ นะพี่น้องครับ ความดีของเราก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเยซูมันคือความดีที่ไม่ไม่ได้ถึงมาตรฐานของพระเยซู ฉะนั้น ความดีหรือตัวเก่าของเราทั้งหมดจะดีไม่ดีเราก็ต้องจัดการให้สิ้นซากไม่เหลือก็คือตัวตนของเราไม่เหลือถ้าเกิดว่าความดีของเราที่เป็นตัวตนเก่าเราก็จะเย่อหยิ่งเราจะรู้สึกว่าโอ้ฉันก็เป็นคนที่พูดเก่งมีความสามารถมีเงินมีทองมีสารพัดสิ่งเหล่านั้นถ้ายังมีอยู่เราตามพระเจ้าไม่ได้ เรา เ, เชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้นะ เราจะ คือในพระธรรมของพระเจ้านี่ก็ผมก็เอามาประยุกต์มาใช้กับ การรับใช้ในส่วนตัวของผมนะ ใน ข้อต่อต่อมา เมื่อ ซามูเอลมาแล้วก็พบว่า มี การ ไม่เชื่อฟังเกิดขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็ถาม ทีนี้ซาอูลแทนที่จะรับผิดด้วยตัวเองกลับไป โยนความผิดให้กับทหารโอ้พอดีพวกทหารเนี่ยมันชอบมันอยากจะได้ก็เลยเอามาก็เลยเห็นว่ามันดีต่อการที่จะมีเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้านะ ก็โยนไปให้กับคนอื่น นะแล้วก็ปฏิเสธด้วยซ้ำไปนะตอนแรกแบบอ๋อไม่มีนะ เอ้าแล้วเสียง วัวเสียงแพะเสียงแกะที่ร้องเป็นอะไรอ่ะ นะผมก็บอกว่าทำลายหมดแล้วพี่น้องครับหลายๆครั้งเราว่าเราทำลายชีวิตตัวตนของเราหมดแล้วแต่ว่ามันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่เราปฏิเสธไม่ได้พระเจ้ารู้พระเจ้าเห็นหมดเลยว่าอะไรที่เป็นตัวตนของเราที่เรายังจัดการไม่หมด เราจะต้องจัดการให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระเยซูอย่างสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจได้นะครับแล้ว ซามูเอลก็ พูดกับซาอูลเลยว่า ไอ้ที่เป็นแพะแกะโคเหล่านั้นเนี่ยนะ เครื่องบูชาเหล่านั้นน่ะ ไม่ดีไปกว่า การเชื่อฟังพระเจ้า การเชื่อฟังพระเจ้าดีกว่าเครื่องบูชาการเชื่อฟังพระเจ้าดีกว่าไขมันไขสัตว์ทั้งหลายไม่ได้หมายความว่าเครื่องบูชาไม่ต้องเอาแล้วนะ อะไรต่างๆไม่ต้องให้กับพระเจ้าแล้วไม่ใช่แต่การเชื่อฟังนี้ดีกว่า พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าทุกครั้งที่เราเลือกทุกครั้งที่เราก้าวเดินทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตไป เราจะมีการเลือกอยู่เสมอ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเลือกเราจะถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีกว่า ระหว่างหนึ่ง สอง สาม เราจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอเราจะไม่เลือกสิ่งที่น้อยกว่าพี่น้องครับเรามีความสามารถในการร้องเพลงนะ โอ้เราก็ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเก่งเราเล่นดนตรีเป็นเราเล่นดนตรีเก่งนะ แต่ถามว่าแค่เล่นดนตรีแล้วเราก็บอกว่าโอ้ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วนะ แล้วเราก็บอกโอ้เราไม่ไปเราประกาศเรื่องราวของพระเยซูการที่จะต้อง ยกโทษให้อภัยจะต้องมาอ่านพระคัมภีร์จะต้องมาเฝ้าเดี่ยวเราจะต้องมาร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อคนนู้นคนนี้เนี่ยเราเราไม่ทำเราเราเราร้องเพลงก็พอแล้วเราเล่นดนตรีก็พอแล้วเราทำนู่นทำนี่เรื่องอื่นเนี่ยพอแล้วนะเอาขับรถพอแล้วเช็ดกวาดพื้นถูพื้นพอแล้วพี่น้องครับแต่สิ่งที่พระเจ้าประสงค์คือการเชื่อฟัง การที่จะ ไม่โกหกการที่จะคืนดีกับคนรอบข้างรักคนอื่นๆการที่จะ ให้กับพระเจ้าทั้งหมดนะเป็นพยาน ชีวิตการเชื่อฟังเปลี่ยนแปลง ด้วยพระคำของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าประสงค์มากกว่าการเล่นดนตรี เอเมนนะครับพระเจ้าประสงค์มากกว่าการถวายทรัพย์ นะการประกาศเป็นพยานหรือการเชื่อฟังการรับใช้การถ่อมตัว พระเจ้าประสงค์การเชื่อฟังมากกว่าของถวาย ไม่ได้หมายว่าผมถวายแล้วผมไม่ต้องไปเชื่อฟังไม่ต้องฟังใครแล้วผมถวายผมทำหน้าที่แล้วนะพี่น้องครับเราก็ไม่ต่างจากซาอูลในเวลานี้นะครับ ขอพระเจ้านำเรานะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าคุณกำลังเลือกสิ่งที่ดีกว่าอย่างไร วันนี้ พระเจ้า บอกกับเราว่า จงเลือกสิ่งที่ดีอยู่เสมอ แล้วในเวลานี้ ที่ผ่านมาเราประเมินตัวเองว่าเราเลือกสิ่งที่ดี อย่างไรบ้าง เลือกสิ่งที่ดีกว่าอย่างไรบ้างไม่ใช่แค่ดีนะต้องดีกว่ามันดีหลายๆอย่างนะแต่ว่าที่ดีกว่าเนี่ยมันคืออะไรและเราเลือกอย่างไรในเวลานี้นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่ เราเห็นเนี่ย เมื่อซาอูล ยอมสารภาพ คือว่าจนมุมแล้วไม่มีเหตุมีผลอะไรที่จะไป อธิบายเหตุผล นะที่ที่ทำลงไปแบบนั้นเนี่ยไม่มีแล้วก็ยอมจำนนแล้วก็สารภาพนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ยัง มีนั่นก็คือว่า ซาซามูเอล จะไม่กลับไปกับซาอูล จะไม่ไปด้วยจะไม่อยู่ด้วย นะแต่ว่าซาอูลก็บอกว่าเพื่อให้เห็นแก่หน้าข้าพเจ้าต่อหน้าประชาชนก็คืออายอาย นะไปกับผมกลับกับผมนะอย่าทิ้งผมผมจะนมัสการพระเจ้าผมจะทำตัวดีขึ้น คือประมาณนั้นนะนะพี่น้องครับหลายครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่า เอาเข้าจริงๆเอาเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด เรา เราไม่ต้องอายนะ ผมเลือกผิดผมก็บอกว่าผมเลือกผิดแล้วผมก็เลือกใหม่ ผมก็จะเปลี่ยนแปลงผมก็จะเห็นขึ้นก็ไม่ไม่ต้องอายเราก็ต้องรับผิดชอบนะเขาจะว่ายังไงเขาจะอะไรยังไงตัวของเราไม่ใช่ตัวของเรานะเรา เชื่อฟังพระองค์ถ้าเกิดว่าเรายังทำไม่ดีเดี๋ยวพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำเรา เราเลือกสิ่งที่ดีกว่าอย่างไรในเวลานี้อ่ะพี่น้องครับเราก็รู้แล้วว่าเอ๊ะที่ผ่านมาบางทีเราก็เลือกในสิ่งที่ไม่ได้ดีที่สุดนะเราไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีกว่าเราเลือกตามอำเภอใจของเราความอยากจะได้ความอยากจะเป็นของเรา นะเราเราเลือก ไม่ว่าเรื่องการกินนะเรามันมีให้เลือกนะ อยากกินควรกินต้องกิน เราเลือกอยากกินมากกว่าที่ต้องกินไอ้ต้องกินแบบนี้แบบนี้ต้องต้องกินแบบนี้ถ้าไม่กินแบบนี้มันจะไม่ได้เนี่ย เราไม่เลือกนะแต่เราเลือกที่อยากกินอะไรที่อร่อยถูกไหมฮะ เราเลือกที่อยากจะทำอะไรที่ต้องทำเนี่ยเราไม่ทำนะเราเลือกในสิ่งที่อยากทำนะ เราตื่นเช้าหรือตื่นสายดีเราเลือกที่จะตื่นสบายสบายตื่นตอนไหน ถูกไหมฮะไอ้ที่ต้องตื่นในเวลาไหนเราก็ไม่เลือกนะการออกคือทุกด้านในชีวิตของเราพี่น้องครับเราเราเลือกสิ่งที่ดีกว่ายังไง นะ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอ จะเลือกสิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอได้อย่างไร ส่วนตัวผมก็มีอยู่ทางเดียวก็คืออ่านพระคัมภีร์เพราะว่าผมจะได้รู้ว่าพระคัมภีร์กำลังบอกอะไรกับผมเพื่อที่ผมจะเลือกได้ดีกว่าดีที่สุด และการที่จะเลือกตามอย่างพระคัมภีร์ที่บอกกับผมนั้นก็มีผู้เดียวที่จะช่วยผมได้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยผมแล้วก็ก็นำผมให้เลือกสิ่งเพราะผมโดยกำลังแล้วมันไม่มีสติปัญญาที่จะเลือกสิ่งที่ดีกว่า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งที่ดีกว่าคืออะไรก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ช่วยแล้วก็นำพาถูกไหมครับนะ จะหนุนใจคนรอบข้างให้เลือกสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไรพี่น้องครับผู้คนจำนวนมากมายกำลังเลือกในสิ่งที่ อยากทำไม่ใช่เลือกในสิ่งที่ต้องทำ แล้วก็การเลือกของเขาก็ทำให้ ชีวิตของเขา เหมือนอย่างซาอูลนี่แหละนะที่ถูกถอดถอนถูกปฏิเสธ ถูกไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว ดังนั้นมันก็เกิดจากการเลือกในวันนี้ ผลที่เกิดขึ้นวันนี้ก็ เกิดมาจากการเลือกเมื่อวานในอดีตที่ผ่านมา และการเลือกวันนี้มันก็จะมีผลในวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปอนาคตของเราก็จะเกิดขึ้น ก็เป็นผลมาจากการเลือกวันนี้ดังนั้น เราจะหนุนใจหรือจะบอกคนรอบข้างให้เลือกอย่างที่ควรควรจะเป็นต้องเลือกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมไปไปจัดการกับเขาไปบอกเขาได้เลยนอกจากว่าเราจะ เป็นแบบอย่าง ก็คือ เลือกในสิ่งที่ดีกว่าแล้วเมื่อชีวิตของเราที่เลือกทำแบบนี้ชีวิตของเราดีขึ้นชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นคนรอบข้างเขาจะเห็นเอ๊ะทำไมชีวิตของเรา เผชิญสถานการณ์ต่างๆเหมือนกันกับคนอื่นแต่ว่าทำไมชีวิตของเรา มีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีมากกว่าคนอื่นชีวิตที่เป็นแบบนี้ เป็นได้ยังไงเราก็บอกเขาว่าพระเยซูช่วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยทำให้เราเลือกในสิ่งที่ดีกว่าเลือกในสิ่งที่ไม่ผิดเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยอ๋อพระวิญญาณบริสุทธิ์มีด้วยเหรอแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยยังไงถ้าอยากรู้มาเปิดใจนะ ว่าข่าวประเสริฐของพระองค์เป็นอย่างไร ให้เขาได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ เขาก็จะมีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ตัดสินใจที่จะให้พระเยซูช่วยเขาในการเลือกสิ่งที่ดีกว่าเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือสิ่งที่ เป็นข้อคิดและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดช่วยนำพาเราต้องการที่จะเป็นคนที่มีชีวิตที่เชื่อฟังทำตามพระองค์ในทุกข้อทุกเรื่องทุกประการเราไม่ต้องการ ชีวิตที่ทำในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระองค์ประสงค์เราไม่ต้องการชีวิตเป็นแบบนั้นในขอเราต้องการเลือกสิ่งที่ดีกว่าเสมอสิ่งที่ดีที่สุดเสมอสิ่งที่ถูกต้องเสมอเราไม่ต้องการการเลือกแต่ละครั้งมันเป็นการเลือกที่ผิดพลาดเป็นการเลือกที่ทำให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่แล้วก็ ล้มเหลวขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปให้กับเพื่อนของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป